เมื่อมีการเปิดเผยแผนการของคิงรามาเทนในการนำก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ขึ้นเป็นราชินีคนที่สอง เปิดเผยขึ้นอย่างไม่เป็นทางการในเชื้อพระวงศ์ในราชสำนัก นี่คือก้าวย่างสเต็ปแรกของคิงรามาเทน หลังการพระราชทานอภัยโทษให้กับก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี และสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีในรอบสอง สเต็ปต่อมาคือการวางแผนให้ก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ออกปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์ โดยถือเป็นจุดเด่นของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีในการพบปะประชาชนในแต่ละพื้นที่ ซึ่งสร้างความเลื่อมใสศรัทธาและเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทั่วไป ที่เจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีได้ออกปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีถือเป็นผู้มีความพิเศษมากกว่าใครๆ เป็นที่โปรดปรานของคิงรามาเทนอย่างแท้จริง เพราะน้อยคนนักที่มีการสั่งจำคุกกักขังแล้ว จะได้รับการอภัยโทษและกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม ดังเช่น ก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ต่อมาในสเต็ปที่ 2 คือการที่คิงรามาเทนได้วางแผนออกงานพร้อมก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีอีกหลายครั้ง จนกระทั่งเป็นที่ชินตากับคนทั่วไป ถึงแม้ในส่วนของเชื้อพระวงศ์ที่ใกล้ชิดจะมีแรงต้านรุนแรงมากมายสักเพียงใดก็ไม่เป็นผลสำเร็จ รวมถึงการอ้างถึงขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่ผ่านมา คิงรามาเทนยังคงทำตามแผนการของเขาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี โดดเด่นในทุกงานที่ปฏิบัติภารกิจ ทั้งความปราณีตในการเลือกสรรตกแต่งเสื้อผ้าหน้าผม รวมถึงเครื่องประดับต่างๆ ของราชวงศ์จักรีที่มอบให้ก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี อนุญาตให้เธอสามารถยืมมาใช้ประดับกายตามภารกิจต่างๆ สเต็ปสุดท้ายของแผนการคิงรามาเทนคือ การออกปฏิบัติภารกิจแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ในลักษณะเราสามคน ยังไม่มีอายเทวดาฟ้าดินอีกต่อไป โดยมีก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีและราชินีนุ้ยสุธิดาขนาบซ้ายขวา จนถือเป็นภาพปกติและชินตากับประชาชนทั่วไป ถึงแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในปัจจุบัน แต่แน่นอนว่าในอนาคตนั่นคือแผนการของคิงรามาเทนที่จะต้องนำก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีขึ้นเป็นราชินีคนที่สองอย่างแน่นอน